สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะแม่จิก็จะมาสอนทำค็อกเทลไม่ใช่ค็อกเทลสิม็อกเทลนะคะเพื่อสุขภาพแล้วก็ช่วงหน้าร้อนแบบนี้อากาศร้อนๆนะคะเผื่อบางทีเพื่อนๆอยากจะมีปาร์ตี้ริมสระกับเพื่อนๆเฮฮากันแต่ว่าไม่อยากมีแอลกอฮอล์แบบสไตล์ healthy นะคะวันนี้แม่จิก็เลยมีสูตรเมนูม็อกเทลมาฝากกันนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็มี ingredient ง่ายมากๆเลยสามารถหาซื้อได้ตามตลาดนะคะแม่จิขอตั้งชื่อว่า Apple Cider Margarita ต้มยำยาวมากเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าก็คือบอกทุกอย่างของ ingredient หมดเลยนะคะ ingredient นะคะก็ให้นึกถึงความเป็นต้มยำไว้เพราะว่าแม่จิรู้สึกว่าช่วง ความเป็นสงกรานต์อย่างเงี้ยบรรยากาศมันจะเป็นอะไรแบบไทยๆหน่อยแม่จิก็เลยนึกถึงเครื่องต้มยำนะคะก็มีทั้งตะไคร้มีใบมะกรูดมีพริกนะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรนะใบโหระพาตกแต่งนิดหน่อยแก้วนะคะ อันนี้เราเอาไว้ตกแต่งค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Apple Cider ทีนี้เวลาเราเลือก Apple Cider ในตลาดท้องตลาดทั่วๆไปเมจิมีวิธีแนะนำนะคะว่าให้เลือก Apple Cider ที่มีลักษณะขุ่นเพราะมันจะมีทั้งแบบลักษณะแบบใสกับแบบขุ่นทำไมถึงขุ่นเพราะว่าความขุ่นเนี่ยคือเขาเรียกว่ายังไม่ได้ผ่านการ refine จากโรงงานเพราะฉะนั้นมันจะเป็นออร์แกนิกแล้วก็ไอตัวขุ่นๆเนี่ยมันเป็นเหมือนหัวเชื้อของตัวโปรไบโอติกซึ่งมันมีตัวแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายถ้าเกิดว่าเราดื่มบ่อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Apple Cider ที่ในท้องตลาดที่เป็นแบบใสๆน้ำใสๆแล้วแบบนั้นไม่ควรเพราะว่าอันนั้นหัวเชื้อของตัวโปรไบโอติกมันค่อนข้างเขาเอาออกไปหมดแล้วนะคะเอาอย่างนี้เขาเรียกว่าออร์แกนิกที่สุดให้ดูข้างล่างนะคะเวลาเราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย Apple Cider มันจะมีลักษณะขุ่นๆนอนก้นอยู่ให้เพื่อนๆเลือกแบบนั้นแหละค่ะมันอาจจะดูไม่ค่อยดูแปลกๆไปแต่อันนั้นแหละมันเป็นอะไรที่ออร์แกนิกมากๆมีแบคทีเรียที่มีประโยชน์นะคะดื่มบ่อยๆหรือว่าอันเนี้ยแมจิเอามาใช้แทนมะนาวได้แล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะคะอีกอันหนึ่งก็คือน้ำชา ชารสต่างๆทั่วไปวันนี้แม่จิใช้พีชนะคะชารสพีชก็คือเป็น tea bag ปกติแบบนี้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ สตีเวียอันนี้แม่จิซื้อจากคุณป้าสำเนียงอัมพวาอันนี้เขาทำเองนะคะมีลักษณะของความเป็นออร์แกนิกไม่โดนสกัดอะไรเลยนะคะสารให้ความหวานแทนน้ำตาลอันนี้มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าพวกสารแอสปาร์แตมทั่วๆไปนะคะอ่ะโอเควิธีทำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ shaker ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะเราก็มา ใช้น้ำแข็งก่อนเลยแม่จิซื้อ shaker อันนี้มาค่ะแล้วก็ใส่น้ำแข็งก่อนหลังจากที่เราใส่ tea bag เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เทน้ำชา ลงไป ชามันจะร้อนค่ะ แต่พอเขาโดน อันนี้มันก็จะเริ่มเย็นขึ้น แล้วก็คนๆ ให้ชาเย็นก่อน น้ำแข็งก็จะละลาย ทีนี้ชาเริ่มเย็นละต่อมา Apple Cider เลยค่ะ หรือว่าใครจะใช้มะนาวแทนก็ได้ แต่ว่าเมจิรู้สึกว่า Apple Cider เนี่ยประโยชน์ของเขามีมากกว่ามะนาวก็คือในเรื่องของตัว โปรไบโอติกนะคะ เพราะว่ามันก็คือการหมักบ่มนั่นเองที่เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้เมจิใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบความเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวนะคะ ต่อมาอีกอันนึงก็คือสตีเวีย หวานเปรี้ยวปรุงเอาเองเลยค่ะ วันนี้เมจิใช้สตีเวีย สัก 2 ช้อนชา คนลงไป ปึ๊บ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็เริ่มกระบวนการ shaker เมจิขอใส่ ตะไคร้ลงไปด้วยค่ะ มันจะได้มีกลิ่นของความเป็นตะไคร้ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นสาว hot เราก็ต้องเป็นสาว spicy girl ใส่เข้าไปเลยค่ะ พริกมันก็อย่าตำแหลกนะคะ เดี๋ยวเผ็ด เดี๋ยวกลายเป็นแกง ปิด แล้วก็เริ่มเขย่า ใช้กล้ามที่เล่นมาค่ะ เขย่าไปแล้วเขย่าไปแล้วก็เขย่าด้วยเกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องไว้สุดๆเหมือนเล่นฮูลาฮูปอ่ะโอเค เห็นไหมคะ เพื่อนๆก็จะได้ mocktail แบบ healthy ดูสิ มาดูว่ามันเป็นยังไง ปิดนั่นไปนิดนึง แกะไม่ออก แกะไม่ออกอ่ะโอเค เรียบร้อยละ มาเราก็ตอนแรกเราก็เทน้ำลงไปก่อนค่ะมาดูเลย เทน้ำลงไป มันก็จะโดน shake นะคะ เทไปอย่าให้เต็มเพราะว่าเผื่อน้ำแข็งด้วย นะคะ แล้วเราก็มีเครื่องต้มยำอยู่ในนี้ เทลงมา พริกลอยมา จงลอยมา ลอยมา โอเค เสร็จแล้วเราก็เติมด้วย น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งปึ้มปึ้ม แล้วก็ เราก็ทุบทุบหน่อยบีบบดขยี้ ออกกำลังกายด้วยนิ้วมือให้มีกลิ่นใบมะกรูด แล้วก็ลอยลงไป เอาละทีนี้เพื่อนๆก็จะได้ค็อกเทลเดี๋ยวแม่จิขอลองชิม ขอ หาหลอดก่อนนะคะ บางคนอยากจะใส่เกลือลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่จิคิดว่า อันนี้รสชาติมันน่าจะพอละ นี่ลองชิมสิ สุดยอด สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ เพื่อนๆได้เครื่องดื่ม Mocktail Healthy แล้วนะคะ เป็น Apple Cider Tomyum Ice Tea นะคะ อร่อยมากค่ะ มีรสชาติความเป็นเผ็ดๆ หอมๆ ของใบมะกรูด แล้วก็ มีความหอมของตะไคร้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ คนไหนสงกรานต์หน้าร้อนนี้นะคะปา pool party กับเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวนะคะ Healthy Drink อันนี้ช่วยได้และที่สำคัญนะคะ Zero Calorie ไม่มีแคลอรี่เลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยสุดๆ Cheers Happy สงกรานต์ Day ค่ะ อ่ะดูซูม